คุณอาจจะไม่เชื่อว่าจะมีคนสักคนที่ทำการช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส ด้วยการให้ทุนการศึกษา ช่วยทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น ทั้งเด็กไทย เด็กต่างด้าว เด็กไม่มีสัญชาติ และบุคคลไร้ที่พึ่ง เป็นเวลากว่า 30 ปี โดยไม่ประสงค์ออกนาม แต่ในวันนี้กระทรวงพม.ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่บุคคลท่านนี้จะยินดีเปิดเผยตัว เพื่อร่วมเป็นผู้เสียสละเพื่อสังคม ดร.ประสิทธิ์ ศรีสุวรรณ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส จำกัดมหาชน
กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับ แล้วก็เรียนท่านรัฐมนตรีและสวัสดีท่านปลัดนะครับ ก่อนอื่นก็เรียกว่าผมไม่ได้เสียสละเพื่อสังคมนะครับแปลว่าสังคมผมต้องตอบแทนขอบคุณสังคมที่เสียสละให้ผมตั้งแต่ผมเด็กๆนะครับ สังคมให้ชีวิตผมโตมาทุกวันนี้เพราะสังคมที่เกิดจากครอบครัวของผม และสังคมรอบๆบ้านของผม ดังนั้นวันนี้ที่ผมเสียสละเพื่อสังคมเป็นการตรงข้ามกัน เพราะผมต้องขอบคุณสังคมมากกว่าที่ทำให้ผมโตได้ทุกวันนี้นะครับ สิ่งอื่นใดเนี่ยที่ผมทำทุกวันนี้เพราะผมเกิดจากการทำด้วยความรักและทำด้วยความสุข ทุกๆคนอยู่บนโลกนี้ผมอยู่ในตลาดหุ้นใช่ไหมครับ วันวันหนึ่งเนี่ยผมหาแต่เงินหาแต่เงินถามว่าความสุขคืออะไร แม่ผมสอนว่าเราจงมีทรัพย์สองอย่าง เรียกว่าอริยทรัพย์ อริยทรัพย์คือทรัพย์ที่มากกว่าทรัพย์ แล้วก็ทรัพย์ทางโลกเราก็ต้องมี เมื่อเรามีทรัพย์ทางโลกเราก็แบ่งส่วนหนึ่งให้เป็นอริยทรัพย์ ก็คือช่วยเหลือสังคม ทุกๆปีเนี่ยผมจะและทุกๆปีและทุกๆวันเลยนะครับ ผมจะทำบุญและไม่เคยขาดเลยสักวันเดียว เพราะผมเชื่อว่าแม่ผมสอนเสมอว่ายิ่งเราทำไปเถอะอย่าคิดอะไรมากทำไปเท่าที่เรามีความสุข การช่วยเหลือเด็กก็ทำให้ผมมีความสุข การที่กลับมาเหนื่อยๆแล้วผมเห็นเด็กๆเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กมันไร้เดียงสาแล้วทำให้เรามีความสุข เราให้สิ่งที่เราไม่มีเคยมีเด็กๆอาจผมจะไม่มีหลายๆอย่างเหมือนคนอื่น เพราะว่าพ่อแม่ผมมาจากพ่อมาจากเมืองจีนใช่ไหมฮะมาแบบเสื่อผืนเดียวเหมือนกัน ก็คือเราก็จะไม่มีของเล่นไม่มีอะไรมากมาย แต่ทุกๆ ปีผมก็จะให้กับเด็ก ๆ เหล่านี้ว่าเฮ้ยคุณได้ของนี้ไป แล้วอย่าลืมกลับมาขอบคุณสังคม แล้วก็เราก็จะเห็นความสุขของรอยยิ้มของเขา แล้วเราก็จะมีความสุข และอีกอย่างหนึ่งที่ผมทำตลอดมาเช่นกันคือการช่วยเหลือผู้ป่วยฟรีในกาญจนบุรี ทุกๆวันเนี่ย10,000 คน 20,000 คนที่เราไปดูแลเป็น10 กว่าปีเนี่ย คุณรู้หรือไม่ว่าเขามีความทุกข์มาก การที่เขาเป็นโรคหลาย ๆ โรคเนี่ยเกิดเขาจะมีความทุกข์ของเขา เขาก็เดินมาหาเรา ถามว่าคนบางคนเป็นอหิวา บางคนเป็นวัณโรค ถ้าเราใส่หน้ากากตอนนั้นล่ะผมก็ไม่เคยใส่นะครับ เพราะผมเชื่อว่าผมให้รอยยิ้มเขาไปทำให้เขาแข็งแรงแล้วก็มีความสุข สุดท้ายที่ผมดูแลมาประมาณ10 กว่าปีเนี่ยผู้ป่วยหายจากโรคหลาย ๆ โรคได้เยอะมาก อย่างเช่นคุณปิยนุชปานประดับ และนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านที่รักษาที่นั่นนะครับ ก็มีความสุข และผมก็ดำรงตำแหน่งประธานที่นั่นมาเป็นเวลา10 กว่าปี นี่คือการให้ด้วยหัวใจทุก ๆ ครั้งที่เราให้คนเนี่ยเราก็จะไม่ต้องการอะไรเลย ต้องการแค่เห็นเขามีความสุข ความสุขนั้นจะเกิดขึ้นกับเราทันที ให้สุขกับท่านสุขนั้นถึงตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าเราเป็นผู้ให้จงคิดว่าจงให้มันด้วยความรัก จงให้มันด้วยความรู้สึกที่ดี แล้วเราจะได้หัวใจจากทุกๆ คนมานะครับ สุดท้ายที่ ผมมีวันนี้เพราะผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์สอนว่าเมื่อเราโตได้ทั้งทางโลก เมื่อเรามีทรัพย์เยอะเราก็จะต้องแบ่งปันสิ่งหนึ่งที่พระพุทธองค์บอกว่า ห้ามทำคือหนึ่งห้ามค้าอาวุธ ห้ามค้ายาเสพติด และห้ามค้ามนุษย์สามสิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธองค์บอกว่าเราอย่าทำดังนั้นเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยวันนี้เราโตขึ้นมาขนาดนี้เราต้องต่อต้านการค้ามนุษย์เพราะทุกคนมีหัวใจ ทุกคนมีความรัก ทุกคนมีความรู้สึก และเราต้องให้สิ่งนั้น และทุกอย่างจงทำมันด้วยความรักและคุณจะประสบความสำเร็จครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญท่านปลัดมอบดอกไม้ค่ะ และขอเชิญทั้ง3ท่านถ่ายรูปร่วมกันค่ะ